สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบไฮไลท์ของเดอะการหรือว่าเดอะกานต์บ้าบอลนั่นเองนะครับ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะครับสดชื่นหรือเปล่านะครับสำหรับนี่คือผลงานของเมื่อวานนะครับที่ได้ให้ไปนะครับ ต้องบอกว่าสดชื่นกันอย่างแน่นอนนะครับ รวมที่ใครที่เข้ามาเอาในครอบครัวก็สดชื่นกันไปอีกนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากพี่พี่ FC ทุกท่านอีก 6 คู่ 6 ตัวเช่นเคยรวม 1 ชุดของการ 3 และก็ตัวเน้นอีก 1 ตัวนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของเอฟเออร์ตันนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของนิวคาสเซิลคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของเวสต์แฮมคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 3 เป็นแบรสนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของซาบุกนะครับคู่นี้มองไปที่กำแพงสูงและไปทางด้านทีมเยือนอย่างสตาร์บุกได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 4 เป็นทางด้านของ PSV ไฮโอเฟนนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของฮีโรวีนคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่าง PSV และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่ 5 เป็นทางด้านของเฟยนูร์ดนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของโวเลนดัมคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเยือนอย่างโวเลนดัมได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายเป็นทางด้านของอาอุสจะเปิดบ้านเจอทางด้านของบรอนบี้คู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างทีมเยือนอย่างบอนบี้และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับสำหรับชุดของการ3วันนี้นะครับตัวแรกให้มองไปทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับตัวที่ 2 เป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ตัวที่3นะครับเข้ามารับในครอบครัวได้เลยนะครับมีทางเข้าที่หน้าโปรไฟล์และส่วนตัวเน้นวันนี้นะครับตัวเด่นๆ5ดาววันนี้ขออนุญาตเลือกให้ไปทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆ FC ไหนนะครับที่ยังอยากได้ยกในกระดาษแผ่นนี้ตามเข้ามารับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดอะกานต์บ้าบอลหรือว่าไฮไลท์ของเดอะการต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ